มาแล้วนะครับผมสำหรับ POE นะครับผมภาคแรกนะตอนนี้มี 3 อย่างที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญตอนก่อนเปิดลีกที่ผมอยากจะเอามาแชร์กับเพื่อนๆมากเลยนะผมก็คือ 1 เลยครับผมระบบ Bloodline นะเป็นระบบเสริมให้กับ character ที่จะปลดล็อกไปทีละขั้นทีละขั้น แล้วก็สามารถที่จะ combo กับ skill หลักของเราได้นะทำให้เรา scale skill หลักได้แรงยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ 2 เลยนะครับผม มี Breeze Remake นะครับผมเน้นการวน map แล้วก็ทำให้มันคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นเหมาะสำหรับ สายงบน้อยผมคิดว่านะ แล้วก็การตั้งตัวในวันแรกๆนะครับผม 3 นะครับผมเรื่อง Quality of Life นะผมมีการช่วยจัดของตั้งฟิลเตอร์ทำ map คุม map ให้ไวขึ้นสำคัญมากในช่วงวันแรกๆที่ทำให้เรา มีชีวิตที่ดีขึ้นนะในเกม POE แล้วก็เจอกันวันที่ 1 นะครับผมตอนตี 2นะครับผมเราจะเริ่มเล่นตั้งแต่เปิดลีกเลยนะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีแล้วก็พรุ่งนี้ด้วยเช่นกันครับ เจอกันใน POE นะครับผมไปละครับ